สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to the Blind Special Reading Podcast นี่ก็เป็นครั้งแรกของมุกกี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็มาถึง อี พี ที่ สิบเจ็ด ของ Season Music and Movies แล้วนะคะ วันนี้ก็ขอหยิบเอาเพลงโปรด Happier ซึ่งเป็นแทร็กลำดับที่ หก จากอัลบั้ม Sour หรืออัลบั้มเดบิวต์ของ Olivia Rodrigo ศิลปินอีกคนที่มาแรงที่สุดในช่วงนี้เลยทีเดียว ดูเหมือนว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงของคนที่ไม่ move on จริงๆค่ะ ถึงจะเลิกลากันไปแล้ว แต่ก็ยังวนเวียนคิดถึงเขาอยู่อย่างนั้น ใจหนึ่งก็ขอให้เขามีความสุขและได้เจอคนที่ดี อีกใจหนึ่งก็หวังว่าเขาจะไม่เจอใครที่ดีไปกว่าเราแล้ว แต่คนใหม่ของเขาก็ดันแสนดีเหลือเกิน ยังไงก็ขอให้เธออย่ามีความสุขกว่าตอนนี้เลยแล้วกัน ลองไปฟังดูกันนะคะ เชื่อว่าหลายคนจะตกหลุมรักเพลงนี้ได้แบบไม่ยากเลย We broke up a month ago. Your friends are mine. You know I know you move on. Found someone new. One more girl who brings out the better man in you. แปลว่า เราเลิกลากันไปเมื่อเดือนก่อน เพื่อนของเธอก็เหมือนเพื่อนของฉัน เธอรู้ว่าฉันก็รู้อะว่าเธออะ move on ไปแล้ว แล้วก็เจอคนใหม่ เจอผู้หญิงอีกคนที่จะดึงด้านที่ดีกว่าในตัวเธอออกมา คำว่า brings out แปลว่าดึงนะคะ And I thought my heart was detached from all the sunlight in our past, but she's so sweet, she's so pretty. Does she mean you forget about me? ก็แปลว่า ฉันนึกว่าหัวใจของฉันถูกแยกออก ออกจากแสงรำไรที่สาดส่องอดีตของเรา แต่เธอนั้นทั้งอ่อนหวาน ทั้งน่ารักเสียเหลือเกิน แบบนี้ก็คงลืมฉันไปแล้วหรือเปล่านะ คำว่า detach แปลว่าแยกออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นศัพท์ที่น่าสนใจในประโยคนี้ค่ะ แล้วก็ from all sunlight of our past อันนี้เป็นการเปรียบเปยว่าแบบแสงรำไรก็คือช่วงที่มีความสุขที่สาดส่องในอดีตของเรานั่นเอง Oh, I hope you're happy, but not like you were with me. I'm selfish, I know. I can't let you go. So find someone great, but don't find no one better. I hope you're happy, but don't be happier. แปลว่า หวังว่าเธอจะมีความสุขดี แต่ไม่ใช่แบบตอนที่เราเคยเคียงคู่กัน ฉันอะมันเห็นแก่ตัว ฉันรู้แก่ใจดี ฉันปล่อยเธอไปไม่ได้จริงๆ ยังไงก็ขอให้เจอคนที่ดี แต่อย่าไปเจอใครที่ดีกว่าเลยนะ ฉันหวังว่าเธอจะมีความสุข แต่อย่ามีความสุขกว่าฉันเลย คำว่า selfish แปลว่าเห็นแก่ตัวนะคะ แล้วก็ don't find no one better ก็แปลว่าอย่าไปเจอใครที่ดีกว่าเลยนะ And do you tell her she's the most beautiful girl you ever seen and eternal love bullshit you know you never mean? Remember when I believed you meant it when you said it first to me? แปลว่า เธอได้บอกผู้หญิงคนนั้นว่าหล่อนคือคนที่สวยที่สุดเท่าที่เคยเคยเจอหรือเปล่า รักชั่วนิรันดร์งี่เง่าที่เธอรู้ว่าเธอไม่ได้หมายถึงมันเลยสักนิด จำได้ตอนว่าเธอเคยบอกฉันแล้วฉันก็เชื่อ ก็เพราะว่าเธอแบบทำแบบนั้นเหมือนกันตอนที่เธอบอกฉันเป็นคนแรก คำว่า eternal love แปลว่า รักนิรันดร ส่วน bullshit แปลว่างี่เง่านะคะ And now I'm picking her apart like cutting her down make you miss my wretched heart. But she's so beautiful, she looks kind, she probably gave you butterflies. ก็แปลว่า ตอนนี้ฉันจะแยกเธอคนนั้นออกมา ราวกับจะทำลายหล่อนให้แตกสลาย เผื่อว่าเธออาจจะหันมามองหัวใจที่น่าเวทนาของฉันสักนิด แต่เธอคนนั้นอะงดงาม ดูดีแสนเหลือเกิน หล่อนคงทำให้เธอเสียอาการไปเลยสินะ ศัพท์ที่น่าสนใจก็คือ wretch แปลว่า น่าเวทนา แล้วก็มี idiom อีกอันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ก็คือ give someone butterflies แปลว่าทำให้ใครสักคนเสียอาการค่ะ I hope you happy but not like how you were with me. I'm selfish, I know. I can't let you go, so find someone great but don't find no one better. อันนี้ก็คือได้แปลไปแล้วเนาะ แล้วก็ I hope you happy. I wish you all the best, really. Say you love me, baby, but don't like you love me. And think of me fondly when your hands around her. I hope you happy but don't be happier. ประโยคนี้แปลว่า ฉันขอให้เธอมีความสุข พบเจอแต่สิ่งที่ดี จริงๆนะ บอกรักผู้หญิงคนนั้นที่รัก แต่ไม่ใช่แบบที่เธอรักฉันก็พอ และนึกถึงฉันด้วยความรักใคร่ในยามที่เธอสัมผัสผู้หญิงคนนั้น และขอให้เธอมีความสุขนะ แต่อย่ามีความสุขมากไปกว่านั้นเลย ศัพท์ที่น่าสนใจในประโยคนี้คือ fondly แปลว่าด้วยความรักนะคะ แล้วก็จบด้วยประโยคสุดท้ายก็คือ I hope you're happy, just not like how you were with me. I'm selfish, I know. I can't let you go, so find someone great, but don't find no one better. I hope you're happy, but don't be happier. แปลว่า ฉันหวังว่าเธอจะมีความสุขดี แต่ไม่ใช่แบบที่เราเคยเคียงคู่กัน ฉันนั้นมันเห็นแก่ตัว ฉันรู้แก่ใจดี ฉันปล่อยเธอไปไม่ได้จริงๆ ยังไงก็ขอให้เธอเจอคนที่ดีกว่า แต่อย่าเจอใครที่ดีกว่าเลยนะ ฉันหวังว่าเธออาจจะมีความสุขดี แต่อย่ามีความสุขไปมากกว่านั้นเลย อันนี้ก็คือจบของเพลงนี้แล้วนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ ก็เป็นเพลงสำหรับคนที่ยังไม่ move on นะคะ ก็สวัสดีค่ะ